สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำชั้นวางเครื่องใช้ภายในครัวกันนะครับ เรามาชมวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็เตรียมไม้ เพื่อจะนำมาตัดเพื่อจะทำเสาทั้ง4เสานะครับ เสาด้านหน้า2เสาผมจะตัดที่80เซนนะครับ ส่วนด้านหลังผมจะตัดเมตรหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมไม้ที่เพื่อจะทำเป็นคานนะครับ ส่วนขนาดของชั้นผมจะทำที่เมตร 20นะครับ ความกว้าง 60 ความสูง 83 เซนนะครับ หลังจากที่เราเตรียมไม้เสร็จแล้วเราก็นำมาวัดความสูงของแต่ละชั้น แล้วเราก็ขีดเส้นเพื่อจะนำไปประกอบกันนะครับ ต่อมาเราก็นำมาประกอบ เพื่อจะทำเป็นโครงของชั้นนะครับ ส่วนขั้นตอนการประกอบผมจะยึดด้วยตะปูลมเลยนะครับ ส่วนตอนประกอบนี้ผมจะประกอบไปทีละด้านก่อนนะครับ แล้วค่อยนำมาประกบกันอีกทีหนึ่ง จากนั้นเราก็นำไม้เพื่อจะนำมาตัดเพื่อจะทำเป็นฉากนะครับ ต่อมาเราก็นำมาติดตั้งกันเลยนะครับ โดยการติดตั้งผมจะพลิกขึ้นมาแล้วผมก็จะมาติดเพื่อให้มันติดง่ายขึ้นครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่มุมด้านในอีกนะครับ ส่วนด้านบนเราจะใส่ที่หลังนะครับ ต่อมาเราก็มาใส่คานตรงกลางนะครับ โดยผมจะใส่ทั้งหมด3ตัวเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่คิ้วด้านบนต่อเลยนะครับ เพื่อให้ขอบมันดูหนาขึ้น โดยการใส่ผมจะใส่ทีละด้านก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาใส่ฉากด้านในกันเลยนะครับ โดยการใส่ให้เราเผื่อไว้สำหรับไม้พื้นที่เราจะใส่ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่คานตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็มาใส่ไม้เพื่อจะรองรับพื้นที่เราจะปูด้วยนะครับ จากนั้นเราก็มาปูพื้นกันต่อเลยนะครับ โดยผมจะปูจากด้านล่างขึ้นไปนะครับ พอปูด้านล่างเสร็จเราก็มาปูด้านบนกันต่อเลยนะครับ โดยผมจะเว้นไว้แผ่นหนึ่ง เพื่อจะใส่ทีหลังเพื่อให้มัน ปูง่ายครับ ต่อมาเราก็มาใส่ราวกันตกกันเลยนะครับ เราจะเริ่มจากด้านล่างก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ด้านบนกันเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ฐานเพื่อจะทำเป็นชั้นวางเครื่องปรุงกันนะครับ โดยผมจะทำทั้งหมด2ชั้นนะครับ จากนั้นผมจะนำไม้มาเจาะรูเพื่อจะทำเป็นช่องไว้วางเครื่องปรุงนะครับ โดยผมจะเจาะทั้งหมด2ชั้นนะครับ สำหรับใครที่มีดอกโฮซอก็เอามาเจาะได้นะครับ ดีกว่า ที่ผมใช้อีกนะครับ พอดีว่าผมไม่มีดอกโฮซอ พอเราเจาะเสร็จแล้วเราก็นำมาขัดแต่ง ด้วย trimmer นะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปติดตั้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาติดตั้งกันเลยนะครับ โดยการติดตั้งผมจะใส่ไม้เพิ่มอีกหนึ่งแผ่นนะครับ เพราะว่าความกว้างมันไม่ถึงนะครับ ก่อนจะใส่อันที่สองนะครับ ผมจะใส่ไม้เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวเพื่อกันของหล่นนะครับ พอใส่เสร็จแล้วเราก็มาใส่ชั้นที่สองต่อเลยนะครับ ชั้นที่สองจะเยื้องกันนิดนึงครับ เวลาเราวางเครื่องปรุงเราจะได้ มีฐานรับไว้อยู่นะครับ จากนั้นผมจะใช้จิ๊กซอว์ตัด ที่มุมของแต่ละชั้นเพื่อให้มันดูสวยงามขึ้นไปอีกนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาลบมุมด้วย trimmer นะครับ เพื่อให้มันดูสวยงาม หลังจากนั้นเราก็มาขัดเก็บด้วยกระดาษทราย แล้วก็ทำสีก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ ชั้นวางเครื่องใช้ภายในครัวของเรา ส่วนสีที่ใช้ผมจะใช้พ่นด้วยยูรีเทนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ